โอ้โหวันนี้พามาชมสวนสวยด้วยมือเราฮะ สวนสวยด้วย ความคิดด้วยไอเดียของเราเอง จากไม้ที่ไม่จำเป็นต้อง มีราคาอะไรมากมาย สวยงามมากๆฮะ ได้มาชมทีไรก็มีความสุขทุกที
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้านี้ก็นี่แหละ มุมสวนสบายๆกับน้าเล็ก วันนี้ก็ถือว่าอากาศดีฮะ อุณหภูมิกำลังดีเลยเหมือนเราเปิดแอร์เลยฮะ สบายๆเนี่ย พอเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เสื้อแขนยาวเก่าๆก็ได้เก็บเอามาใช้นะ ไม่จำเป็นต้องหาใหม่ฮะ ของเก่าๆเรายัง คุณภาพดีอยู่ให้ความอบอุ่นอยู่ ก็เหมือนไม้ของเราเนี่ยแหละนะ ไม่จำเป็นต้อง ราคาแพงอะไรนักหนา ก็เอาเท่าที่มีนะ มาปรับใช้มาปรับแต่งจัดสวน จากไอเดียของเรานะ พวกนี้มันจะมีความสุขมากกว่าที่เราจะไป ซื้อ ไม้ราคาแพงๆ การที่เราซื้อไม้ราคาแพงเนี่ย บางทีมันไม่ได้ ตอบโจทย์นะไม่ได้ตอบโจทย์ว่า <coughs> เราชอบเรารัก มันไปตอบโจทย์บางอย่างว่า เราได้ไปโชว์คนอื่นเราได้ไปอวดคนอื่นว่า เรามี เราหามาได้แล้วนะอะไรทำนองนั้น แต่ถ้าเราอยากจะตอบโจทย์ตัวเองนะความสุขของตัวเองก็คือว่า ไม้ที่เรามีอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะทำให้มันสวยให้มันงาม จากไม้ที่ไม่มีค่าทำให้มันมีค่าได้ เนี่ย สไตล์ของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันเห็นมันก็จะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงนะฮะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ใครจะมองยังไงก็ช่างนะแต่ สำคัญคือตัวเราเองฮะตัวเราเองจะต้องมองว่า มันสวยจริง นะ ไม่ต้อง ปรุงแต่งไม่ต้องไป หลอกใครนะ เราเห็นเราชื่นใจ อยู่ได้กับมัน อย่างมีความสุขนี่ก็สุดยอดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าไม้น้าเล็กเนี่ย มันสวยจริงหรือเปล่าสวยเหมือนที่น้าเล็กพูดไว้หรือเปล่า มันก็แล้วแต่มุมมองนะ ใครที่ ชอบสไตล์แบบน้าเล็กก็บอกว่าสวยใครที่ ชอบอีกแบบหนึ่งก็อาจจะบอกว่าไม่สวย เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่แหละสวนสวยด้วยมือเรา ด้วยจินตนาการของเราเอง แต่งจากไม้ที่ ถือว่าพื้นๆนะ ไม่ได้ มีราคาแพงอะไรนักหนา ต้นละ10-20 บาท แต่เราเอามา จัดแต่งกับ วัสดุต่างๆนะที่อยู่ในธรรมชาติของเรา เท่าที่มีนะ ลอยน้ำมามั่งนะ หรือไม่ก็ เขาทิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย สวยๆทั้งนั้นฮะ พอมันเริ่มแบบ รากเดินยอดเดินอะไรเงี้ย มันก็จะ สวยแล้วก็กลมกลืนกันเข้าไป เหมือนไม้หลายๆต้นของน้าเล็กเนี่ยเริ่มกลมกลืนแล้ว มาดู เจ้า ฟิโลมรกตแดงเห็นไหม รากเขาเดินแล้วก็เกาะแล้วนะฮะนี่เกาะยึดแล้ว ต่อไปเราก็จะ ตัดเอา เชือกฟางที่รัดออกมันก็จะทำให้มันเป็นธรรมชาติของมัน ตอนนี้ก็ผูกยึดไว้ก่อน ใบใหม่ก็ออกสวยงามแล้วฮะเนี่ย นี่แหละคือความสุขของเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันแต่ละวัน ใบนี้ โดนแทะไปแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะนะ เราอย่าไปทุกข์กับมัน ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติไป ใบเริ่มสดใสนะเริ่ม ฟื้นละ เจ้า ฟิโลหยกเขียวนะก็ เริ่มฟื้นเหมือนกันนะใบ จะด่างบ้างก็ไม่เป็นไร ด่างจากโดนแดด ก็ปรับตัวได้แล้วนะ ก็ รากก็เริ่มเดินเริ่มเกาะแล้วนะ ยอดก็ เริ่มแทงแล้ว นี่แหละการปลูกไม้เราก็มีความสุขตรงที่เราได้ดูการเจริญเติบโตของเขา เนี่ยออมชมพูเนี่ยเห็นไหมฮะ สวยงามละ รากเริ่มเกาะแล้วเกาะไม้ละ ไม้ที่ลอยน้ำมาเนี่ยฮะมีรอยหยักมี รูมีหลุมมีอะไรสารพัดเนี่ย ก็ทำให้ เป็นที่ ยึดเกาะของไม้ได้ดี ของราก ออมชมพู อันนี้ ออมกนกกับ ออมนาคนะปลูกด้วยกัน นะ ลายของนาคนะ นี่กนก ก็อยู่ด้วยกันสวยงามนะกับ ไม้ที่ถือว่า สวยๆนะ รากไม้ ผ่านการเผาไหม้มัน พอสมควรนะ หลายปี รากก็เกาะกันแล้วนะฮะ พิงสเปรดเนี่ยก็ ฟื้นแล้วนะนี่ สดใสขึ้นแล้วนะ ภูฉลุนะก็แตกยอดอะไรขึ้นมาสวยงามฮะนะ ก็เริ่มแตกยอดแล้ว ใบเว้าใบแหว่งใบบังก็ไม่เป็นไรฮะธรรมชาติ อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสกับมันนะ เอามาเติมนะเมื่อวานเนี่ยกระติกเห็นไหมฮะ กระติกเก่าๆเอามา แจมกันเข้าไปก็สวยงามนะ ก็กลมกลืนกันไปไม้ที่อยู่ข้างในก็ เราเบื่อเราก็สามารถที่จะเอา อันอื่นมาเปลี่ยนได้นะ นี่แหละ หรือว่าอันไหนที่สวยกว่าเราก็มาเติมได้ เนี่ยบางครั้งเราก็ต้อง ใช้ประโยชน์แบบนี้ เนี่ยดูมัน ทำให้สวนเราโดดเด่นขึ้นทันทีเลย สวยงามฮะ ฟิโลทองก็ เกาะกับรากไม้ไผ่ก็ ดูดีฮะนะ เห็นแล้วมีความสุขฮะนะ การจัดสวนของเรานะเป็นมุมเล็กๆนะ มุมสวยๆนะ ก็ทำให้บรรยากาศของ แฟลตของเราเนี่ยร่มรื่นนะ ใครเห็นก็มีความสุขไปด้วยเราก็มีความสุขไปด้วย ก็มุมน่ารักน่ารักนะ หลายคนที่มีบ้านมีอะไรก็สามารถที่จะทำได้ฮะนะมุมเล็กๆ ไม้เราแต่งให้สวยแล้วก็เอาไปวางไปจัดได้ อะไรก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม นะหวังว่าจะมีความสุขไปกับน้าเล็กด้วยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ